คุณควรเป็นค่ายหนัง
ค่ายหนังไหมคาถานารูโตะหรือเปล่า
ตัดเข้าเรื่องดิ
พยายามอย่าพยายาม
What's your ETA?
What's your ETA ค่ะเล่นไพ่ค่ะ
안녕하세요
เอาใหม่
안녕하세요
พบกับรายการ K-pop Area แล้วตอนนี้เราอยู่กับช่วง
ลากคอ
Reaction จริง
วันนี้ค่อนข้างที่จะตื่นเต้น
ๆใช่เพราะว่าเฮ้ยใส่ยีนมาขนาดนี้ยังไงยังไง
พี่สาวแฮร์รี่เรียกสิ
คืออยู่ข้างล่าง
ยีนอยู่ข้างล่าง
ยีนอยู่ข้างล่าง
โชว์
แต่เสื้อข้างบนรีเอ็กแบมแบม
ไม่พูดติด
ติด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 
ติดไว้
ไม่ใช่อะไรคือในตู้อ่ะไม่มีสีฟ้าแล้ว
ใส่หมดแล้ว
ตัวเดียว
ใส่
หมดแล้ว แล้วก็หาแจ็คเก็ตยีนที่บ้านไม่เจอด้วยก็เลยจำเป็นจริง ๆ คือตอนแรกจะมายืมพี่กัน
ใช่
แต่พี่กันอยู่ไหนไม่รู้
ไปไหนสูญหาย
สูญหายพี่กันสูญหายแล้วก็แจ็คเก็ตยีนพี่กันอยู่ไหนก็ไม่รู้
เขาเดินสวนเราตะกี้นิดเดียวเองแล้วก็หายไปเลย
เอองงเหมือนกัน
เอ๊ะ หรือเขาหายตัวได้
คาถานารูโตะหรือเปล่า
คาถา
นารูโตะเจ้ามาเจ้ามา
เอาเลยดีกว่า
ใช่
วันนี้อย่างที่บอกว่าใส่เสื้อยีนขนาดนี้แล้ว
แน่นอนมันต้องเป็นพี่สาว NewJeans แน่นอนค่ะ
Oh my oh my god Oh my
Oh my god
Oh my
เต้นไม่ได้อย่าพยายามอย่าพยายาม
พี่สาว NewJeans เนี่ยเขา comeback ด้วย
ใช่ ก็คืออันนี้เป็นมินิอัลบั้มที่สอง
สองใช่
สองแล้วไม่ใช่สี่
สี่ลบสอง
เป็น4ลบ2ได้สอง
4ลบ2ได้
ใช่เป็นมินิอัลบั้มที่สองแล้ว
ใช่ชื่อว่าอัลบั้ม Get Up นะคะ
เจเซอร์แล้วก็ความพิเศษของ MV นี้ที่จอร์ดแอบแบบไปเบียบๆมา
ยังไง
คือการถ่ายด้วย iPhone 14 Pro ทั้ง MV เลย
ใช่จะบอกว่ามันดีมากคือเราคิดว่าเขาใช้กล้องแบบกล้อง product ใหญ่ๆที่เขาถ่ายกันนะ
คือมันชัดมากนะตัว MV แต่ว่ายังไม่ได้ดูแต่เห็น spoil มา ใช่
เก็บมาดูวันนี้ใช่ไหม
ใช่เกี่ยวยังไม่ได้ฟังเลย รู้แค่ชื่อเพลงชื่อ ETA
ใช่จะบอกว่านะมาดูไปแล้ว
ใช่
แค่รอบเดียว เพราะว่ารู้ว่าเอ้ยยังไงมันต้องมีแบบมีมา react แน่นอนก็เลยดูแค่รอบเดียวไม่เก็บรายละเอียดมาก แล้วก็ชื่อเพลง comeback ครั้งนี้นะคะ อย่างที่จอบอกไปคือ ETA นะคะหมายถ้าในภาษาอังกฤษจะเป็นแปลออกมาภาษาไทยว่าถึงโดยประมาณ
ถึงโดยประมาณ โดยประมาณไหน ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้กันเดี๋ยวเรา
เพราะอะไรไม่ดู MV
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ MV กันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าจริงจังก็ฝั่งนั้นเลย เพราะฝั่งนี้ไม่สามารถจริงจังได้อย่างแน่นอนค่ะ
ไปดูกันเลย
จริง
กดสิ อุ้ย
อาหารนี้โทรมาแล้วหนึ่ง
Ava, look! I cannot believe this. Is that your boyfriend? 야, 빨리 좀 와.
ตาวิงมาก
Oh my god, look at them. 야, 네 남친 맞지?
เอ้ย นี่มันเป็นโหมด FaceTime
Hey, we gotta get perform. Okay, I'll call you back.
Is that your boyfriend?
Yeah. Is that your boyfriend? แหนแอบรักใจนะ
난 시
อุ้ย ออฟฟิศคือดีมาก
ชอบชุดอ่ะไม่แต่ตาคือวิงมากชอบ
สุด
เอกลักษณ์ของ NewJeans เลย สวยมากเลยเนี่ย
สุด
ฉันชอบ
สายสืบ
เป็นการแอบถ่ายที่โอเคไม่รู้ก็ได้อะไม่รู้ว่าถ่ายอยู่ก็ได้
What's your ETA ถ้าชอบปีกนางฟ้าสุด
จริง
ตำรวจ
อันตำรวจดำมาเนี่ย
ตำรวจ
เอาแนวมาจับนะ
ตำรวจน่ารักจังเลยอ่ะ
จับเลยค่ะเล่นไพ่ค่ะเล่นไพ่เล่นไพ่ค่ะ
จะสวยขึ้นทุกคนเลยอ่ะ
เออจับโทรศัพท์เต้นไปด้วยนะเอาดิเออ
ก็เลิศนะ
อุ้ย นั่น แต่ติดหูนะอันนี้ติดหู นี่แต่ boy on my arm เด้อ
ไม่ใส่ว่ะ
อุ้ยไอ้นี่ See You Again
<laughs> ไม่ใช่
เป็น
อุ๊ย พี่มินจี น้องฮันนี่
นั่งอยู่ในรถด้วยนะ อ่ะเนี่ยแหละคือสิ่งที่เกลียดที่สุดใน iPhone เสียงตั้งนาฬิกาปลุก
นี่เขาขึ้นโลโก้ด้วยนะ
เป็นสิ่งที่เกลียดที่สุด คือให้รู้เลยว่านี่แหละค่ะ iPhone
อือหือ
โหแต่จังหวะติดหูมาก
สุดๆ What's your ETA? What's your ETA?
What's your ETA?
จะบอกว่าค่อนข้างที่จะชอบท่าเต้น จะบอกว่าท่าเต้นของ NewJeans นะทุกเพลงอ่ะ คือมันเขาเรียกว่ามันสนุกอ่ะ
คือมันเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วติดหูด้วยอ่ะคือทำนองเพลงมันก็ติดหูแล้วถ้าเต้นคือมันแบบง่ายๆตั้งแต่แบบ
อืม
OMG
เออเออใช่
Ditto
ใช่
Hype Boy อะไรอย่างนี้แหละแล้วคือแบบ
ฝึก skill การเต้นได้เลยนะถ้าจะเต้นอ่ะ
แต่ว่าค่ายเนี้ยคือค่อนข้างที่จะเลี้ยงกระแส NewJeans มาได้ดีนะคือเลี้ยงกระแส NewJeans มาได้ดีมากแล้วก็แบบว่าเพลงแต่ละเพลงอ่ะคือเหมือนกับค่อยๆปล่อยมาค่อยๆทยอยออกมาแล้วมันเป็นเหมือน
อืม
story ที่เป็นแบบ timing ดีอ่ะ
timing ที่ดีสุดๆแบบ
ใช่
ตอนแรกเขาจะปล่อย Super Shy ออกมาก่อน
ใช่ใช่ที่เป็น
เอ้ยเขาจะปล่อย NewJeans Super Shy แล้วก็
NewJeans
ETA ออกมาก่อน
เออใช่แล้วก็คือ
เออ
Super Shy อ่ะอันนี้คือกระแสมากใน TikTok เพราะว่าไอตัว
สุด
Powerpuff
ๆ เออเออ
เออตัว Powerpuff อันนั้นคือมันค่อนข้างที่จะเป็นกระแสมากๆเลย
จะบอกว่าเขาเรียกกระแสมาจริงๆนะเขาไม่ได้ปล่อยตุ้มเดียวคือเขาค่อยเอ้ยไอ้นี่นะโอ้ยฉันได้ที่แล้วฉันปล่อยมาเลยก็จะให้แบบกระแสของน้องๆอ่ะดีขึ้นไปอีกก็
อืม ใช่
เนื้อเพลงก็ สนุกติดหูเหมือนเดิมเหมือนกับเพลงที่ผ่านมาคือติดหู
ใช่ มันติดหูทุกเพลงอยู่แล้วแล้วแบบว่าอันเนี้ยรู้สึกว่า MV จะค่อนข้างมี story
อืม
ใช่ก็คือ story ก็คือนั่นแหละเอ๊ะ อันนี้แฟนแกปะ แฟนแกหรือเปล่าแต่เอ๊ะอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนะอะไรอย่างงี้เออเรียกมาได้แล้ว
เออรีบมาได้แล้วเนี่ยงานวันเกิดงานวันเกิดรีบมาได้แล้วแล้วก็จะมีการถ่ายรายงานตลอด
ใช่ คือมันเป็น feel แบบ เออ ปาร์ตี้วันเกิดในบ้านอะไรอย่างงี้เออแล้วก็ถ่ายรายงาน
อ่าฮะ ใช่แล้วก็แต่ว่าตอนสุดท้ายจะมีเหมือนจะมีต่อ
ใช่ก็คือฉากตรงไอ้ข้างหลังน่าจะเป็น feel แบบว่า นั่นแหละอาจจะต่อกับฟาส
เออ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่อง
บุ้ม <laughs> เฮ้ยแต่เห็นแล้วนึกถึง
คนละเรื่อง
เห็นแล้วแบบเข้ามาเลยอะ See You Again อะแบบ
It's been a long day ไม่เอามึงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
long day อาจจะพูดกับเดียวกันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เออ ไม่คือจะบอกคือชอบจริงๆอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าอะไร
อืม
story เรื่องราวเหมือนเขาเป็นภาพยนตร์มันไม่ใช่แค่
ใช่ใช่
MV เพลงมันเป็นภาพยนตร์ของแต่ละเรื่องนะเรื่อง
อืม มันเลี้ยง
ตั้งแต่ Ditto อ่ะ
ใช่แล้วฉันชอบความที่มันยังสามารถขายเหมือนกับคือ
ใช่ชอบมาก
NewJeans มันคือการผสานกันระหว่างแบบว่า 90 กับยุคใหม่ใช่ไหมเออแล้วคือใน
อืมใช่
MV เนี้ย ก็ยังรู้สึกถึงความที่เป็นแบบเอ้ยมีแอบมี 90 เล็กๆแต่ในแล้วแบบ
ดนตรีดนตรีอะไรอย่างงี้
เออดนตรีแล้วก็ outfit บาง outfit ของ ตัวประกอบใช่ member แล้วตัวประกอบยังมีความรู้สึกแบบเฮ้ยยังได้
member เออ
90 อยู่ยังแบบว่า
ใช่
ไอตัวผู้ชายที่นอกใจอ่ะไอเสื้อลายๆอย่างนั้นอะเออ
ใช่ก็จะมาแนว 90S สุด
ใช่
ก็จะเป็นตอนนี้กำลังกลับมาฮิตละ
อืมเริ่มแล้ว
เขาเรียก Y2K ป่ะ
เราเลิกเถอะกับการ แต่เราเลิกไม่ได้
แต่เราไม่ได้กับการที่ เลิกเถอะแบบนี้
ยอมรับ
พอเถอะจอ
แล้วก็แบบว่ามันจะต้องเป็นแบบ <laughs> ทำไมก็ไม่รู้
เออแล้วจะบอกว่าเพลงคือสไตล์เนี้ยคือฟังครั้งแรกคือรู้เลยเป็นสไตล์ของ NewJeans
ใช่
จะมีกลิ่นแบบเอ้ยไอ้นี่ NewJeans นะถึงไม่ได้ดู MV ไม่ได้ตาม NewJeans
คือ
ก็จะรู้
NewJeans มันมีกลิ่น NewJeans จริงๆอ่ะ
ใช่จริงๆแล้วก็ครั้งนี้พิเศษหน่อยเวลาเขา comeback มาเขา comeback พร้อมกับบันนี่บง
อุ้ยมาว่ามันนี่บอกอะไรที่ฉันเห็นอยู่นะมันน่ารักมากเลยเป็นแบบ
กระต่าย สุดๆน่ารักสุดๆแล้วก็เขาจะออกมาคือจริงๆอยากซื้อมากแต่ยังไม่มีกำลัง
สปอนเซอร์คะหนูจะพูดจนกว่าสปอนเซอร์จะเข้าจะพูดทุกวี่ทุกวันหรือพูดทุกคลิปมาตรงนี้แปะได้เลยสปอนเซอร์แปะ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 
กับเขาเรื่อง
ใช่มาค่ะ
MV เนี่ยก็จะ อย่างที่เราได้พูดไปใช่ไหม
ใช่
ค่อนข้างที่จะสนุกสนานเป็นสายลับจับบ้านเล็ก
ใช่คอยแบบว่าคือเหมือน feel เพื่อนเฮ้ยแฟนแกนะเป็น feel เพื่อนใช่
เออ แฟนแกหรือเปล่าอุ๊ยเอาไปดูแล้วถ่ายให้ดูอะไรอย่างงี้เออแล้วก็เนื้อเพลงก็จะโดยประมาณว่า คือเราไปเจอแฟนเพื่อนเนี่ยอยู่กับผู้หญิงคนอื่นก็จะกลายเป็นรายงานว่าเอ้ยเป็นการเขาเรียกว่าสงสารเล็กๆน้อย
ใช่ใช่ยังไง คือเป็น feel แบบ เฮ้ยกูเห็นแฟนมึงนะเพราะฉะนั้นมาเร็วๆ
ๆอืม รีบมาได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมนางเอกมีเขาก็รีบเบิ่งมาเลยนะ
มาเร็วๆ แล้วมัน แล้วมันก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบว่า ผู้ชายกับชูอ่ะก็คือเหมือน feel แบบว่าพอดรักกันแล้วอยู่หน้ารถ
คิสกันเออ
แล้วประเด็นคือในรถนั้นคือแฟน
ใช่แล้วก็จะมีฉากที่ชายเสื้ออยู่ท้ายกระบะรถ
แล้วก็หน้า ใช่
ก็นี่ก็น่าเป็นสิ่งที่
นี่ กิมมิกเล็กๆใน MV
เป็นอย่างที่บอกมันไม่ใช่ MV มันคือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอะ
หนึ่งใช่มันค่อนข้างที่จะมี story อ่ะมันดีคือ NewJeans อะทำออกมาได้ดีมากบอกตรงนี้ยังไม่เห็นอะไรที่แบบรู้สึกขัดใจสำหรับ
สุด
NewJeans เลยนะ
ๆอืม ทั้งทรงผม makeup outfit เอยเพลงเพิงท่าตรงท่าเต้นคือทุกอย่างดีหมด
แล้วเราเจอดีเจชาไทยแล้ว เนี่ยแหละค่ะ
ห้ามพูดคำหยาบ
บุคคลที่ทำให้เราไม่ได้ใส่เสื้อยีนเพราะเรามาคอยพึ่งพิงเสื้อยีนเขา
อะไรวะเนี่ย
หนูอะแต่งอันเนี้ยมาเพื่อที่จะมาขอเสื้อยีนพี่ใส่
แต่วันนี้ไม่ได้เอามา คือไม่นัดพี่ล่วงหน้า
วิ่งไปดิวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วไปหยิบเสื้อ
ทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไป 43/1 ก่อนนะคะ
<laughs> ขอไปเอาเสื้อก่อน
ขอไปเอาเสื้อก่อนเอ๊ะ
ตามจริง
ใช่ ไม่ถ่ายจะเสร็จแล้วพี่
อ๋อดีแล้ว
เธอไม่ได้มาได้ทันเวลาแล้ว
ใช่เธอไม่มาได้ทันเวลาเธอมาได้ผิดเวลาพอดี
เออ
แล้วประเด็นคือเราก็ลืมบอกพี่ชายเราว่าขอยืมเสื้อยีนหน่อย
คุณอะลืม
ไม่คือปกติเขาใส่ทุกวันแต่วันเนี้ยเขาไม่ใส่
ข้างหลังมีชุดออกกำลังกายเอาไหม
ฮะ
มีชุดออกกำลังกาย
โอ้ยพี่มันจะเสียวเกินไปหรือเปล่า
ปกติเลย
เฮ้ย
ตัดเข้าเรื่องดิ แล้วก็อันเนี้ยนอกจากจะมี
มา
ETA แล้วจะมีจะเป็น MV เหมือนคาดิโต้เลยคือ side A side B ออกมาเป็น story ออกมาเออ
ใช่ เออใช่มีไซด้วยใช่ไหมโอ้ยเออแต่ความ NewJeans อะคือ หนึ่งเพลงนะ ไม่ได้มีแค่หนึ่ง MV
อืม
นอกจาก performance แล้วยังจะมีเป็น story อื่นแบบ story A story B story C อะไรอย่างงี้
ใช่
ฉันชอบมากอันนี้
ใช่แล้วก็จาก ท่อน performance ที่เขาแต่ละฉากใน MV อ่ะก็สามารถเชื่อมไปอีก
อืม
MV หนึ่งเอย MV วะ
EMMV นึง
MV หนึ่งด้วยเออก็จะแบบเชื่อมโยงกัน
มันเป็น story แบบ ใช่ใช่แบบปุ๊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 บอืม
เหมือนอยู่ใน ยุคเดียวกันอ่ะ get ปะ
ถือว่าทำค่อนข้างที่จะออกมาได้ อย่างเยี่ยม
จริงๆค่ายที่ ค่ายของ NewJeans อ่ะไม่สมควรเป็นค่ายเพลงคุณควรเป็นค่ายหนัง
ค่ายหนังไหมเอ้ยแต่ว่าตัวค่ายของ NewJeans เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
HYBE นี่
ใช่ใช่
ใช่ส่วนหนึ่งของ HYBE
จะบอกว่าก็ทีมเขาทำออกมาได้ดีมากทั้งคนเขียนบทเอยทั้งอะไรเอยทั้ง่เนื้อเพลงเอยอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันสมวัยแล้วก็
อืม ใช
เขาเรียกว่าอะไรสไตล์น้องอะ
อ๋อใช่มัน
อย่างที่บอกแล้วที่ติดตาคือความสวยของน้องๆคือพุ่งเยอะมาก
จึ้งอยู่แล้วแล้วคือ outfit เอยหน้าเอยทุกอย่างคือครบสมเป็น NewJeans มาก
ๆจริง
เขาเรียกว่าตัวตึง Gen 4ไหมอันนี้
ตัวตึง gen สี่เลยคือไม่มี
gen ตึง Gen 4ที่หนึ่ง Gen 4
คือเราพูดได้ไหมว่าคนในทวิตเตียนอะเอ้ยหรือว่า
อืม
X X เมนเตียนวะ
เอ้ย ฉันไม่ชอบเลยมันเปลี่ยนมาเป็น X แล้วว่า
X เตียนเออ X เตียนละกันเออเขาค่อนข้างที่จะกังวลนิดนึงกับการที่ไอดอลวงเขาจะ
X เตียนเออ
comeback ชนกับวง NewJeans
อ่าใช่เขาแสดงว่าต้องตึง
เขาตึงจริงๆมีการโพสต์ที่ว่าแล้วใครมันจะกล้าทำกับ
อ่าใช่
NewJeans วะ
NewJeans ล่ะคือชนไปปุ๊บการ์ดล่วงนะชน NewJeans
เออจริงแต่ว่าแต่ละวงก็
เก่งอยู่แล้วสำหรับ Gen 4
ไม่แพ้กันเหมือนกัน
อืม
ก็มาแรงเหมือนกันฉะนั้น
ใช่
ถ้าใครอยากติดตาม NewJeans ก็ไปติดตามกันได้ทาง Twitter IG
Twitter IG
TikTok อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีแอปด้วยนะ
โอ้ย คือฉันไปแอบเล่นมาเมื่อวาน ด้วยความที่ฉันนั้นแบบว่าร้อนวิชา
อ่า
เราจะต้องถ่ายงานใช่ไหม ฉันก็เลยพิมพ์ NewJeans เล่นๆในโคม
อ่า อืม อืม
แล้วทีนี้สิ่งที่มันขึ้นมามันคือเป็นเว็บ เป็นเว็บ NewJeans แกแล้วข้างในนั้นมันมีให้เล่น
ใช่
แล้วคือแบบ
เขามีเว็บของตัวเองคือเขาจะมีสองเวอร์ชัน
อ๋อ อ่ะ
เวอร์ชันแรกก็จะเป็นการ์ดบัตรนักเรียน NewJeans เอ่
อ๋อใช
อแต่ว่าตอนนี้เขาพัฒนามาเป็นแคมราแล้ว
ใช่มันเป็นไอ้นี่เลยเป็นบล็อกของ 14 Pro
เออ
ใช่เป็นแบบว่า body 14 Pro แล้วก็แบบให้เราเล่นอะไรในนั้นได้
ไม่คือตอนนี้
วุ่นวายการช่างไปหมดแล้วตอนนี้
ไม่คือตอนนี้ <laughs> อะไรนะ
คือทุกครั้งที่เราถ่ายลากคอรีแอคมันจะต้องมีอะไรวุ่นวายตลอดไป
ไม่แล้วคือก่อนหน้าเนี้ย
ไม่ทำนะ
ไม่ทำไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้น
พอกล้องวางปุ๊บทุกอย่างวุมวัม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 
สุดๆหรือว่าเราต้องไม่บอกใครว่าเราจะทำ
ตลอดไป ใช่เราต้อง
ตั้งเลย
แอบถ่ายเป็นไอ้นี่ไหมแอบถ่าย react
ก็ได้ใต้โต๊ะเลยเวลา
เออเราจะอยู่กันแบบ
เออไม่แล้วเราก็ว่าเขาไม่ได้
ใช่เราว่าอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่าเราเองก็เป็นมนุษย์อาจจะมีบ้าง ไปเลิก
เออ หรือว่า ส่วน side A side B เนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมา
อ่ะ
เรียนกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ได้เวลาไปเรียนละ
ใช่
ใช่ไหมล่ะก็งั้นแหละ
จริงครับป้าป๋า
ครั้งนี้นะคะไงก็ปิดคลิปก่อน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ปิดคลิปก่อน
มา
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะคะสำหรับวันนี้K-pop AREA บ๊ายบาย
안녕하세요 แล้วมากับ K-pop AREA
What's your
ETA? What's your ETA? 안녕.
What's your ETA? What's your ETA? What's your ETA? I'll be there right now.